อินเสิร์ตใช่ของมึงอินเสิร์ต มึงเชื่อกูดิมันต้องอยู่สามแยกพันโอ่งก็สามแยกก็มายาว นั่นไงนั่นไงไอ้สัตว์
นั่นเนี่ย
นี่ไอ้สัตว์ กูบอกแล้ว กูนักเลงพอไอ้สัตว์ กูก็สายสายดีก็ติดเหมือนกันอยู่ไหนอยู่ไหน มาก่อนแท่นไม่มีใช่ไหม
ไม่รู้ว่ามีตัวหนึ่งมันโฉบอ่ะ โดดปะน่ะ
มีไหมครับ
อยู่บักอยู่บัก
ยืนยาวฮะ ยืนไปสอง เดี๋ยวบักค่ะ เดินครับใจ เอายังครับ
บักบักบัก มันจะไม่ออกเฮ้ยมันโฉบมันออกมาอย่างนั้นน่ะ เข้าเลยพี่ตาย
เออ
เข้าเอดีกว่าวางเอดีกว่า
มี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 บักมีตัว
ออกมาเลยพี่ออกมาเลย
นี่ โอ้เขาบอกให้กูออกเดี๋ยวพึ่งดิกูตั้งต้นใหม่ก่อนไอ้สัตว์ เด้งละ
ออกมาเลยออกมาเลยพี่
หน้าโอ้
เรียบร้อย
กูเข้าไปวางบีก็ดีเมื่อกี้ อ่ะก็มันโดดสามแยก เวลา
อ๋อ เห็นเห็นเห็นปืนมันปะ เนี่ย
เห็นเห็น เอาดิ
เห็นเห็นเห็นตรงนี้ปะ
ไอ้
นั่นแหละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันนั่งให้เพื่อนดูมั้งอะไร
เออน่าจะ
เวลาแพ็คหนึ่งนาทีนะไม่ทันละต้องปาระเบิดวิ่งละ โอ้ย
เอ้ย ไม่วางก็ได้สัตว์
ไปแล้ว
นี่มานี่แล้ว
โอ้โห
เฮ้ย
ดี มาใหม่ยาวมาใหม่ พันโอ่งหรือ
โดนโดนโดนมีตัวหนึ่ง
เล่นกูแล้ว ไปช่วยท่านแพ็คหน่อยดิ ระเบิด นั่นไง Headshot.
มึงไม่วิ่งเข้าเลยวะ
Helmet protection.
โอ้โห
สามแยกสามแยกโดดตัวหนึ่งโดดตัวหนึ่ง
มันโดนยิงไง นั่นไง พันโอ่ง
Okay, let's go.
แล้วเราเจอกัน เจ็ดแม่ออติแม็กใช่ป่าวะไม่ใช่ใช่ไหม แหลกใช่ปะไม่ต้องอ่านอะไรเยอะถ้าแหลก
อ้าวพันโอ่งไปอยู่ไหนเนี่ย
ให้ยืน ตายละยืนยืนชั้นสองวะ เอ้า
โอ้ยมันอัดตัวแรงอย่างว่า
ระเบิดโอ้ระเบิดโอ้โอ้ โอ้โห แตกทันที
ปืนมันแรงหรือว่าผมแหลกวะ
อือหืออือหือ
มาตายซะ
นี่ยังจ้องอยู่เลยเป็นไง โอ้โหกระเด็น นี่ไงวิ่งเข้า
โอ้ยโกยที่หนึ่งนะเนี่ย <laughs>
วิ่งหา นั่นไงโหดสัตว์โหดสัตว์โอ้โหโหดสัตว์โดดตามครับ จบแล้วยืนอย่างเงี้ย โดด ใช่ไหมจะโดดหรือไม่ใช่
อืม
มันมีตัวโดดตัวไม่เอาวิ่งมาแล้ว นะจะมีตัวโดดอยู่ตัวนึง
อ้าว
พาเต็มเลยนะ
ไม่มีท่านไม่มี
ชั้นสองไม่มีหรอเข้ามาชั้นสองไม่มีเข้ามา
Headshot.
เอ้า โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้ดูให้กูเลยอ่ะโอ้โหเหี้ย เอางั้นเลยนะ
Bomb has been planted.
เป็นแฟรงค์เบดอาจจะได้อยู่นะเมื่อกี้นะ เข้ามาแล้ว ยิง โอ้โห เออฉลาดไม่ต้องออกไม่ต้องออก โอ้ยสัตว์
นี่
ไม่มองข้างหลังเลยเหี้ย ว่า ใครวะ
Bomb defused.
ใครอ่ะ
Mission fail.
ใครวะ
All right, let's move out.
โทรมา นี่ไง
เหี้ยเก็บทั้งหมดเลยสัตว์
กูไม่ได้แดกทั้งตัว
มีป่ะพี่
มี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  เอ้า
อ๋อ
บอกว่ามี
เหลือห้า พี่
โอ้โหกูเห็นละ แย่งนี่อะไรกูตายก่อนมึงอีก
Bomb has been planted.
มึงรู้ด้วย โอเค
โอ้โห
จบไอ้เหี้ยนี่วางอะไรไม่รู้เรื่องเลย ว่า อะไรนะ ใครอ่ะ ชนะแล้ว โอ้โห ใครอ่ะมึงก็บอกกูสิ
All right, let's move out.
อ่า ของกูเฟซกูโดนบล็อกไปแล้วนะ มึงต้องส่งให้กูอีกเฟซหนึ่งเพราะเฟซกูโดนบล็อกไปแล้ว แค่เมีย
ใช่มีตัวเดียว
ตายแล้ว ตายแล้วไหมอ่ะ
ตายแล้วอ่ะพันโอ่งอ่ะ
โอ้กูเจ็บหนัก เดี๋ยวกูออกวัดให้แพ็คเข้า
วัดให้ไหนแล้วพี่ ไปอ่ะไปแล้วนะ
สามแยกสามแยกแตกละสามแยกแตก วางเอนะ
Bomb has been planted.
อยู่ในเอแพ็คก็ต้องออกอ่ะ โอ้แพ็คออกมา
โอเคโอเค ออกเข้าแล้วเข้าแล้ว
จะโดดนะน่าจะโดดนะ
โดดแล้วบอกนะ
มันก็จะโดดมึงสิ จะสองอ่ะ เฮ้ย
แต่ผมดูสามแยกถ้าโดดบอกนะ
โอเค ไม่โดดหรอกกูว่า
ตายก่อนนะ
น่าสมเพชที่สุด
All right, let's move out.
คนใหม่เขาหอมทำไม ไม่ตัดนะระวังตัดนะตัดตัดโอ้นั่นไงไอ้สัตว์เอ้ยกูว่าแล้ว โอ้ เออ
มีมีมี
นี่ สามแยก สามแยกตัว
อยู่สามแยกกับบัก
ยืนเอาให้หน่อยดิยืน
โอ้เยอะเยอะเยอะสามแยกเยอะมาหน้าเอแล้ว
สามแยกตายแล้ว
มีสองตัว
อ๋อไอ้มีมีมีข้างล่างข้างล่าง
อ่ามีบักตัวหนึ่ง
Double kill.
บักตัวยืนบักบัก
เอเลยก็ได้
วางเลยวางเลยวางเลยคนนึงนี่ เอาเลือกเอาแล้วคนนึง คนเราเยอะกว่านะ วางละไอตัวอ้วนวางละ หนูกูก็คิดมาดี กว่า
Bomb has been planted.
คิดออกมาล่างดีกว่า นี่เหรอ เอฟ ซี มึงไงเยอะ มึงกินเด็กนี่หว่า
Okay, let's go.
แล้วก็ตัว นะทีมคุย
อืม ไปแทนเปล่ายังไง
เอา เดี๋ยวกูโดดแท่นนะเดี๋ยวโดดแท่นเฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาเลยตามมาตามมา
ไปลงละลงละ โดนระเบิด
ตามมา
โอ้เจ็บ
ตามมาหน่อย
ในห้อง แตกในห้องตัว
บักบักบักสองตัว
ตาย ในห้องตาย วางนะกูวางนะ
บักบัก วางเลยวางเลยพี่เดี๋ยวดูให้
Double kill. Headshot.
สวยเยินเยินทำเด
Bomb has been planted.
มาเปล่าวะ ถ้ากองโดดแท่นนะโดดแท่นนะ
ครับครับเดี๋ยวดู
โดดแล้วบอกนะ
ครับครับเดี๋ยวในบีนะพี่
Chain headshot.
โอ้ ฮะ ดังโง่อีก มันมัน
All right, let's move out.
มา มาอย่างเงี้ย โอ้ย
โอ้ แท่นมีเหมือนเดิม
อ่าตายหนึ่ง เอาไงวะยืนปาระเบิดศูนย์หน่อยดิ แท่นแท่นปาแท่นให้หน่อย แท่นมีตัว โอ้โห
อ้าวตาย
โอ้โหเหลือแปดสิบเลยที สวย พยายามไปอ่ะ
จะโดดจะโดดจะโดดไหม
โดดแล้วโดดแล้วเอ้ยอย่าเพิ่งระเบิดนะอย่าเพิ่งโดด สวย
สวย
เหลือเจ็ดนะกูเหลือเจ็ดนะ
บักบักบัก
กูเหลือเจ็ดเองว่ะ บักตัวมาเยินที่เหลือเลย
เดี๋ยวค่อยไปพี่มาพี่มาล็อกแท่นนะผมไปเอง
Headshot.
วางเลยวางเลย
มา
อ่าโอเคโอเคไม่โดดหรอไอ้นี่ดาวคุมไว้ อยู่
Bomb has been planted.
ไอสัตว์เอ้ยสามแยกว่ะ ไหวอยู่ท่านมันจะโดดเนาะ โอ้หน้ากากเด้งว่ะ
Red team win.
เรียบร้อย
ร้อย
อ่ะ เดี๋ยวบอกทีมมันโง่ๆอีก
ทีมหัวคุย อะไรวะมาดิสองดาว
โอ้โหแม่งอ้าวเตะเตะเอ๊ะเอฟแปดอีก
อ้าวเตะทำไมฮะ
คืออะไรอ่ะ
เออ
ห่วย ล็อกห้องเลยว่ะล็อกห้องวะ